โดนแล้วครับกระพงใหญ่นะตุ๊5 โมงกว่าๆครับผมกับนี่ ใจเย็นพี่ใจเย็น
หายไปแล้วโทรศัพท์
โอ้โหคนนี้นี่ว่าไม่ได้เลยนะเนี่ย
อย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบใจเย็น
เย็นโอ้
อุ้ย
ย
ล็อกมันเป็นรอยอยู่
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
อุ้ย คิม gripper สวิง นิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวจะโดดน้ำลงไปเลยถ้าหลุดอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียว ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
ทำไมมีแต่คนว่ากูวะ
พูดอย่างนี้ได้ไงวะ
กี่ครั้งหลักเลยพี่
เปลี่ยนมือตั้งนานแล้วเนี่ย
โค้งมรณะครับผม
ขานี้เขามีวิญญาณอะไรบางอย่างในตัวเอง
โหที่ตีคันตัวเองไม่กิน
โอ้ยอย่าด้วยอย่าด้วยอย่าด้วย
เฮ้ย
ตีคันตัวอื่น
เดี๋ยวหัวจี้กระเด็นใส่ ตาแตกเลยนะเฮ้ย
เดี๋ยวเรามาดูไซส์กันนะครับโอ้โหกระพงนะตุ๊ แดกทั้งวันวันนี้
เดี๋ยวดิ
ดูคนเนี่ย
เขาอัดปลาก่อนเราไม่ได้เราสัมผัสใกล้ๆก็พอ
นี่
ไม่ได้ต้องดูเขาดูเขาอัด
โอ้โหโอ้โหดูดู ดู
โอ้ยอย่านะเว้ย
อุ้ย
เดี๋ยวดิ โอ้ เดี๋ยวตีไปพันเขาล่ะ
ไม่นี่แซว
แล้วมาแล้ว
ครับมาแล้วครับ
นี่หลุดบ่อยแซว
เรามาดูไซส์กัน แฮ่พระเอกของเราวันนี้ เกือบหมดเวลาแล้ว
อย่าโดดนะ
จุ่มไปอีกครึ่งคัน
ไม่ใช่คันเราไหม
ตรงนี้ไม่ต้องเอาคันตัวเองมานะ
เราดูไซส์กันนี่ อุ้ย มาเร็ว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 
จะลงไปทำไมเล่า
ถลกกางเกงโดดลงไป
โอ้รุ่นนี้ถกไม่ขึ้น
ไปอุ้มไปอุ้ม
บอกวันนี้ขาไม่เลอะใช่ไหม
ลูกไม่เลี้ยงอย่างนี้เลย
ลูกปล่อยหากินเองเลย
มันจะโดดอีกแล้วเนี่ย
เทคมันจะเทค
มาดูไซส์กันนะครับ
นะ
โอ้ย ปลายังเปียวอยู่ สักพักนึงอะ
เจอนานแล้วเนี่ยอารมณ์เนี้ย
เก่าปลาเก่าแข็งแรง
ข้างเสาเลยพี่เมื่อกี้
ข้างเสาครับ
กินแรงมาเลย
กินเบา
เอ้ยนิดเดียวเอง
จะขาดนะน่ะ
หัวขึ้นมา
ขาดแล้วสิ
เข้าไอ้เงี้ยมัน
มันสวนมันสวนมันสวน เรามาดูฮะ
หยิบครีมให้หน่อย
เรามาดูไซส์กันอุ้ยเร็วเร็วเเกือบบอกแล้วจะลงมาทำไม
ตัวสุดท้ายวันนี้
ดูไซส์กันโอ้โห
บอกแล้ว
gripper gripper หน่อยหนึ่งรูป
วันนี้ว่าจะไม่เปิด
โอ้โหแม่งอ้วนตับเลยอ่ะ
อืม
ปลาใหญ่ขึ้นอีกแล้ว
วันนี้ว่าจะไม่เปิดครับ
มันขึ้นจนจะเลิก
โหย
ขาวดำคอ
5:30
คนนี้ก็หล่อเกือบ
คนนี้หล่อ
เฮ้ย
นี่ครับ
ตลอดเลย
หลุดอีกแล้ว
คนนี้หล่อตลอด
ระวังครับระวังครับ
ระวังระวังระวังโจ
เลยนะ
ดูเหยื่อดูเหยื่อฮะดูเหยื่อ
แบทแมนตัวเดิม
โอ้โหหล่อตลอดคนนี้
ไปแล้วจูนไปแล้ว
โอเคครับ
เนี่ยคนนี้เนี่ยหล่อตลอดเลยเนี่ย
ถ้าเป็นงวดก่อนไม่ขาดเลย
นี่